มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์สภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ สภาเกษตรกร ห้า จังหวัดลงนามข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการพัฒนาเกษตรกรรมและพัฒนาเกษตรกร เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาเกษตรกรจังหวัด ห้า จังหวัดได้แก่ สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม โดยนายชัยยันต์ อยู่ศิริ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม สภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรี โดยนายสุพล หมอนทอง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรี สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร โดยนายศักดา เนติพัฒน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร สภาเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรี โดยนายเสถียร มาเจริญรุ่งเรือง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรี สภาเกษตรกรจังหวัดราชบุรี โดยนายสุทิน ชฎาดำ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดราชบุรี สภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยนายวิสูตร วิทยานันท์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงนามความร่วมมือทางวิชาการหรือ เอ็ม โอ ยู ด้านการพัฒนาเกษตรกรรม และพัฒนาเกษตรกรร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภาภร ภิญโญฉัตรจินดา รองอธิการบดี และสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป พร้อมด้วยพนักงาน เจ้าหน้าที่ ร่วมเป็นสักขีพยาน ณ ห้องประชุมคเชนชั้น สาม อาคารสำนักงานอธิการบดี มทรรัตนโกสินทร์ พื้นที่ศาลายา ทั้งนี้เพื่อให้สภาเกษตรกรจังหวัดได้ร่วมส่งเสริมเตรียมความพร้อมให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ให้มีกระบวนการคิดเพื่อสร้างสรรค์ผลงานวิจัย ต่อยอดองค์ความรู้สู่งานบริการวิชาการในพื้นที่ และเกิดความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อเข้าถึงความต้องการของชุมชนอันเป็นประโยชน์สูงสุด สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติจัดประชุมสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ สาม ด้วยระบบการประชุมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ จัดประชุมสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ สาม ด้วยระบบการประชุมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุม หนึ่ง ชั้น หก อาคารวชิรานุสรณ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน โดยในช่วงเช้านายอภิศักดิ์ อังคสิทธิ์ รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคนที่หนึ่ง เป็นประธานดำเนินการประชุม และในช่วงบ่ายนายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นประธานดำเนินการประชุม สำหรับการประชุมครั้งนี้มีวาระเรื่องเพื่อทราบได้แก่ ข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อพัฒนาทรัพยากรบุคคลด้านการเกษตร ความคืบหน้าแนวทางการขับเคลื่อนปัญหาที่ดินเกษตรกร สรุปผลการรับขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร การเสนอให้จัดทำโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานราก การขับเคลื่อนงานตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสภาเกษตรกรกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดไตรมาสที่หนึ่ง โครงการสนับสนุน เอส เอ็ม อี รายย่อย และความก้าวหน้าการยื่นคำขอกู้เงินระยะที่สาม การบริหารจัดการข้าวแบบครบวงจรและยั่งยืน การพัฒนาคุณภาพหอมแดงศรีสะเกษแบบครบวงจร เรื่องเพื่อพิจารณาได้แก่ ร่างระเบียบสภาเกษตรกรแห่งชาติ ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกรพุทธศักราช การสัมมนาเชิงปฏิบัติการสี่ภาค สพช คิดใหม่ มองไกล ก้าวไปด้วยกัน เวอร์ชั่นแผนชุมชน ต้นทุนแห่งอนาคต เรื่องอื่นๆได้แก่ ความคืบหน้าเกี่ยวกับสวัสดิการของพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ โรคใบร่วงในยางพารา ส่งเสริมการท่องเที่ยวฟาร์มกัญชา การใช้ประโยชน์ใบกัญชาในการประกอบอาหารเป็นต้น กลับมาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไป เสนอข่าวโดยทีมประชาสัมพันธ์ สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ